สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ครีมนะครับ น้องใหม่มาแนะนำให้รู้จักกัน ชื่อว่าครีมหน้าสดนะครับ Rayshi แพ็กเกจน่ารักมากเลยเป็นน้องเห็ดน้อยนะครับ ก็เพราะว่ามีเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับนะครับก็ ทั้งทาง LINE Facebook IG นะครับ ก็ถามว่า โฮมเนี่ยใช้อะไรทำไมถึงหน้า ใสเหมือนหนุ่มเกาหลีนะครับ ก็ คำตอบก็เจ้าตัวนี้นี่แหละฮะ เพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยลองใช้เองก็ 14 วันนะครับ ก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง โดยส่วนตัวเนี่ยชอบตรงที่ทาแล้วเนี่ย เนื้อครีมจะซึมไวแล้วก็ ไม่เหนอะผิวนะครับ เวลาเราทากันแดดนี่ก็หน้าเราจะเงาวิ้ง น่าจะดูฉ่ำน้ำมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยไม่มี ปราศจากน้ำหอมนะครับ แล้วก็ไร้สารต้องห้ามไร้สารสเตียรอยด์ทุกประเภทนะครับ สกัดจากธรรมชาติทั้ง 17 ชนิด มีอย.รับประกัน เพื่อนๆสามารถ search อย.ได้เลยนะ ข้างหลังจะมีเลขอย.อยู่นะครับ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว สำหรับคนที่เป็นสิวถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ดีด้วยครับ ช่วยรักษาเรื่องสิวทำให้สิว ลดการอักเสบของสิว ลดการอักเสบผื่นแดงของผิวหน้า ฝ้ากระจุดด่างดำได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยขนาดจริงก็จะอยู่ที่30 กรัมนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ ชิมครีมแล้วก็จุ่มนมไม่ใช่ <laughs> เปิดมาก็จะเจอรูตรงกลางนะฮะ ก็กด ปึ๊บ บางท่านเนี่ยไม่รู้ก็คือเปิดฝาแล้วเอามือจก อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ผิดวิธีเพราะว่าแพ็กเกจถูกออกแบบมาเพื่อซีลป้องกันเชื้อโรคลงไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นเนื้อครีมนะครับ สีไข่มุก หรือจะเรียกว่าสีน้ำตาลอ่อนก็ได้นะ ปาดมานะครับ อันนี้จะเหนอะนิดนึงเพราะว่าใช้ไปเยอะแล้ว <laughs> ก็จะแต้ม 5 จุดทั่วใบหน้าเหมือนเดิมนะครับ สังเกตว่าเนื้อครีมเวลาทาลงไปผิวจะดูฉ่ำน้ำมากขึ้นนะครับ ก็บางท่านเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมีขนาดเดียว จริงๆก็มี2ขนาด เพราะว่าบางท่านถามว่ายังไม่เคยใช้อยากจะลองใช้กลัวแพ้หรือว่า เอาไปลอง test ดูก่อนก็จะมีตัว tester นะครับ เป็นขนาด 10 กรัม ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ ตัวใหญ่นี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 900 กว่าบาทนะครับผม รับประกันว่า คุณภาพเนี่ย เกินราคาจริงๆนะครับ ก็ถ้า เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถ IB ทาง Facebook หรือ LINE มาสอบถามโฮมโดยตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งโบรชัวร์รายละเอียดให้ดูโดยละเอียดเลย ยังไงก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามมากๆเลยนะครับผม ยังไงขอตัวไปซ้อมเต้นก่อนครับผม สวัสดีครับ